หลายคนคงจะทราบดีว่าการทำธุรกิจออนไลน์นั้นไม่ง่าย เพราะว่าความยากของมันมีอยู่หลายส่วน โดยเฉพาะการค้าขายสินค้าออนไลน์ผ่านทางโซเชียลมีเดียรวมถึงแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ คือโอเค แรกๆเนี่ยขายก็ยังสนุกอยู่เพราะว่าออเดอร์มันมีหลักหน่วยหลักสิบ แต่วันหนึ่งพอธุรกิจเติบโตไปมีออเดอร์หลายร้อยหลายพัน pain point ต่างๆนานาก็ถาโถมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการสินค้าหลังบ้าน ระบบการขายออเดอร์การเก็บเงินรายงานข้อมูลคือปัญหาท่วมไปหมดคำถามก็คือเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างมืออาชีพ เพื่อทำให้ธุรกิจของเราเติบโตไปในอนาคตอย่างมั่นคงได้อย่างไร ผมบอยธงชัยจะเล่าให้ฟัง ทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราพูดในมุมของลูกค้านะเวลาเราจะซื้อของออนไลน์สักอย่างหนึ่งอ่ะมันง่ายมากๆ คือพอเราเห็นสินค้าโผล่ขึ้นมาในออนไลน์ปั๊บคลิกเข้าไปซื้อโอนเงินโอนไวจ่ายเร็ว ของรอรับที่บ้านทุกอย่างมันจบได้อย่างรวดเร็วมากๆ นั่นคือมุมลูกค้า แต่ถ้าเราหันไปดูมุมคนขายอ่ะอันนี้ไม่ง่ายแล้วเพราะกว่าที่สินค้าชิ้นหนึ่งจะส่งไปถึงมือลูกค้ามันผ่านอะไรมาบ้างอ่ะอย่างง่ายที่สุดเลยนะคลังสินค้าจัดการยังไง จัดการออเดอร์ทำยังไง คนขายเนี่ยไม่ได้จบแค่นั้นด้วยการตลาดออนไลน์ก็ต้องเข้าไปทำยิง ad Facebook ทำยังไง แล้วบางครั้งเนี่ยนะต้องสวมวิญญาณแอดมินเข้าไปตอบ message ลูกค้าว่ารายละเอียดสินค้าตัวนี้เป็นยังไงลูกค้าทักมาถามตีสามคุณก็ต้องเข้าไปตอบเห็นไหมแรกๆทำเนี่ยมันก็ยังสนุกดีในมุมคนขายเนี่ยแต่วันหนึ่งพอธุรกิจเติบโตไปมีออเดอร์หลายร้อยรายการเข้ามาปั๊บโอ้โห คนคนเดียวเนี่ยไม่ต้องพูดทำไม่ได้แน่นอน ทีมงาน สองสาม คนแรกที่ก่อตั้งกันขึ้นมาก็ทำไม่ไหว สุดท้ายเนี่ยก็ต้องไปเพิ่มคน เพราะว่าปัญหามันมีเพิ่มมากขึ้น แต่ประเด็นก็คืออย่างที่เรารู้แหละว่าการเพิ่มคนเข้ามาในองค์กรเนี่ยมันก็คือการเพิ่มต้นทุนที่ในระยะยาวแล้วมันสร้างปัญหา เพราะว่าคุณมีปัญหาเพิ่มมากขึ้นก็ต้องเพิ่มคนเพิ่มมากขึ้น ปัญหาเพิ่มขึ้นก็ต้องเพิ่มคน สุดท้ายไม่จบเป็นงูกินหางไปเรื่อยๆ องค์กรที่จะอยู่ในโลกอนาคตได้ต้องเป็นองค์กรที่ lean lean หมายความว่าไม่ต้องใช้คนเยอะ แต่มีระบบที่ดีเข้ามาช่วยจัดการ แล้วทำให้บริษัทนั้นเนี่ยสามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการบริหารงานได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เวลาที่คุณจะขายของออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพคุณจึงต้องการระบบ ทีนี้ทางออกมันอยู่ที่ไหน เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไง เราก็ต้องไปหา solution หรือว่าผู้ช่วยนั่นเอง หนึ่งใน solution ที่น่าสนใจก็คือ Fill Goods Fill Goods เนี่ยเขาเป็นสตาร์ทอัพคนไทยที่ก่อตั้งขึ้นมาได้ สอง ปีแล้ว สิ่งที่น่าสนใจของเขาคือเขาก่อตั้งโดยคนไทย ซึ่งคนไทยกลุ่มนี้เนี่ยเคยทำธุรกิจออนไลน์ แล้วประสบปัญหาคือเจอ pain point ในการขายของออนไลน์มาทุกรูปแบบแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เคยเจอปัญหาจริง ๆ มาทำเนี่ยมันจึงน่าสนใจเพราะเขาเคยลงมือทำมาก่อน ฟีเจอร์ที่เขาจะมาช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รวมถึง เอส เอ็ม อี แล้วก็องค์กรต่างๆ ที่จะมาทำเรื่องของการขายของออนไลน์นะมีหลายอย่างมากๆ ฟีเจอร์ตัวแรกของเขาก็คือสต็อกฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยจัดการคลังสินค้า คือมีระบบรายงานปริมาณสินค้าทั้งหมดในคลังทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หมดปัญหาไปได้เลยในเรื่องของสินค้าค้างสต็อก เพราะว่าเขามีระบบที่รายงานอย่างเป็นรูปเป็นร่าง ต่อมาก็คือ Sales Management ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเราก็จะรู้อยู่ว่าการขายของออนไลน์ในประเทศไทยเนี่ยเราต้องทำผ่านโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Facebook แล้วหลายครั้งเช่นเดียวกันเราพบปัญหาว่า Facebook Live เนี่ยเขาไม่ได้เอื้อให้เราสามารถทำธุรกิจได้อย่างราบรื่นขนาดนั้น หลายครั้งลูกค้าต้องเข้ามากด ซี เอฟ แล้วเราก็ต้องไปตามดูออเดอร์ตามไปจดตามไปเขียนคือทุกอย่าง manual หมดเลยอะ่ะมันทำให้เกิดการเสียเวลาในแง่ของการจัดการ ต้องใช้แรงงานคนปริมาณมหาศาล สิ่งที่ Fill Goods เขามาช่วยคืออะไรรู้ไหม เขามีทีมงานมาคอยดูแลเลย เพียงแค่เรา Facebook Live นะ แล้วเชื่อมระบบของคุณเนี่ยเข้ากับระบบของ Fill Goods แค่นั้นเอง ลูกค้าเวลาเข้ามา ซี เอฟ ปุ๊บ ระบบจะเด้งเข้าไปในคลังสินค้าเลยว่า ตัวนี้จะต้องส่งให้ใคร ส่งที่ไหน ส่งเมื่อไหร่ มีระบบการ track การเก็บเงินทุกอย่างคือครบวงจร นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีตัวของ Customer Management แล้วก็ Customer Support มาช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ด้วย คือหลาย ๆ ครั้งนะเราต้องทำงานแบบ manual น่ะ คือสร้างออเดอร์ปั๊บ จดจำรายชื่อลูกค้าไม่ได้ จำที่อยู่ลูกค้าไม่ได้ ลูกค้าคนเดิมกลับมาซื้อของเราก็อาจจะมีโปรโมชั่นให้เขาแต่เราลืมไง ระบบเหล่านี้ของ Fill Goods จะทำให้เราสามารถ retain ลูกค้า คือลูกค้าเนี่ยเป็นคนเนี้ยซื้อของแบบเนี้ยเราสามารถมีโปรโมชั่นให้เขาได้ด้วย คือมันทำให้คุณทำงานง่ายไม่ต้องใช้คนเยอะ แล้วมีการจัดเก็บข้อมูลในระบบอย่างเป็นระเบียบ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ payment payment หรือว่าระบบการเก็บเงินหลายครั้งเนี่ย pain point สำคัญของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็คือลูกค้าคนไทยชอบจ่ายเงินสดที่ปลายทาง เขาเรียกว่าเป็น cash on delivery แล้วหลาย ๆ ครั้งเช่นกัน ระบบที่ไม่ดีทำให้พ่อค้าแม่ค้ากว่าจะได้เงินจากลูกค้าเนี่ยนะใช้เวลา สาม วัน ห้า วัน อันเนี้ยใครที่ต้องทำธุรกิจหมุนเงินนะไม่ทันการ แต่สำหรับ Fill Goods เขาบอกเลยว่าเขาการันตีว่าการเก็บเงินสดของลูกค้าที่ปลายทางนั้นน่ะจะโอนกลับมาหาพ่อค้าแม่ค้าใน หนึ่ง วันทำการ ส่วนตัวถัดไปก็คือ Report and Analytics คือตัวนี้เนี่ย Fill Goods เขาจะมีรายงานภาพรวมการขายทั้งหมดด้วย เพื่อทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สามารถที่จะดูได้เลยว่า ตอนนี้เนี่ยขายไปเท่าไหร่ แล้วการขายของคุณนั้นมีประสิทธิภาพแค่ไหน คลังสินค้ามันก็จะไปเชื่อมโยงกันหมดเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาทำการ manual เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าเรามีระบบที่ดี พูดง่ายๆ คือพ่อค้าแม่ค้านี่สบายไปได้เลย และแน่นอนตัวสุดท้ายการขายของออนไลน์คุณต้องพึ่งพาระบบโลจิสติกหรือว่าขนส่งพ่อค้าแม่ค้าหลายคนในยุคนี้เนี่ยพอแหมได้รับออเดอร์เข้ามาปั๊บต้องเดินไปที่ขนส่งใช่ไหมแล้วต้องไปต่อแถวรอยาวๆ แล้วกว่าจะส่งของได้ใช้เวลาไปครึ่งค่อนวันเสียเวลามากๆ แต่ระบบของ Fill Goods เนี่ยเขามีดีลพิเศษกับขนส่งโลจิสติกเหล่านี้ซึ่งเป็น partner ระดับชั้นนำของประเทศหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รวมถึง เอส เอ็ม อี เนี่ยประหยัดเวลาไปได้มาก และรวมถึงใช้แรงงานคนที่น้อยลงด้วย คือฟีเจอร์ทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยมันมาช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รวมถึง เอส เอ็ม อี อยู่แล้วแหละ แต่เราอาจจะยังไม่เห็นภาพที่มันเป็นรูปธรรมเพียงพอ เพราะฉะนั้นขอยกตัวอย่างกรณีศึกษาธุรกิจที่เขามาใช้ระบบ Fill Good แล้วทำให้เขาประสบความสำเร็จได้เลยละกัน คือเคสนี้เนี่ยเป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างเครื่องมือ ดี ไอ วาย ซึ่งเขาเป็นลูกค้า Fill Goods ตั้งแต่ Day one เลยอะคือเป็นตั้งแต่วันแรก คือแรกๆเนี่ยเขาก็ขายสินค้านะออเดอร์วันหนึ่งไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ ชิ้นทำงานกัน สองถึงสาม คนก็ยังพอที่จะจัดการต่อไปได้ แต่เมื่อวันหนึ่งธุรกิจเขาเติบโตไปถึงจุดที่มีออเดอร์ประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย รายการต่อวันอ่ะแน่นอน คนทีมงานผู้ก่อตั้ง สองถึงสาม คนแรกเอาไม่อยู่แล้ว และถ้าจะไปเพิ่มคนเข้ามาอยู่ในองค์กรก็อาจจะไม่ช่วยด้วย เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปแล้วว่าในระยะยาวเนี่ยองค์กรต้องการ lean ต้องการจะมีประสิทธิภาพในการประกอบธุรกิจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือการที่เขาใช้ Fill Goods เนี่ยทำให้เขาไม่ต้องจ้างคนเพิ่ม และแน่นอนทำให้เขาลดเวลาลด cost ลดต้นทุน ลดค่าขนส่งไปได้มาก Fill Goods เข้าไปช่วยเขาตั้งแต่เรื่องของการจัดการสต็อกสินค้า การจัดการขนส่ง ซึ่งแน่นอนเขามีดีล partner กับขนส่งระดับประเทศ การทำการตลาดบนออนไลน์เนี่ย Fill Goods ก็ไปช่วยเสริมไปช่วยสร้าง มีทีมที่คอยสนับสนุนคือทุกอย่างครบเลย เพราะฉะนั้น Fill Goods เนี่ยสามารถที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ที่เป็นรายย่อย ซึ่งเอาเข้าจริงนะเขามีข้อเสียเปรียบกับบริษัทใหญ่ ๆ ที่มีทุนอยู่แล้วเนี่ยมหาศาลเหมือนกัน แต่การที่มีระบบแบบนี้เข้ามาช่วยเนี่ยมันทำให้เขาได้สร้างข้อได้เปรียบ ที่จะสามารถไปสู้กับบริษัทที่ใหญ่กว่าเขา ธุรกิจที่ใหญ่กว่าเขา และทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย Fill Goods ก็คือผู้ช่วยคือระบบที่จะมาทำให้การค้าการขายออนไลน์นั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งหลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์ผู้ก่อตั้ง Fill Goods มาเนี่ยก็พบว่าหลักคิดและปรัชญาของเขาก็คือเขาต้องการ maximize profit และ minimize cost ก็คือเขาต้องการทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เอส เอ็ม อี รวมถึงองค์กรใหญ่ๆนะมีกำไรที่เพิ่มมากขึ้น และลดต้นทุนในการบริหารจัดการ นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะทำอย่างไรก็ตามระบบของ Fill Good ที่เราเล่าให้ฟังว่ามีฟีเจอร์นู่นนี่นั่นมาช่วยเหลือการขายของออนไลน์มากมายก่ายกองนั้น ใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อาจจะต้องลองไปใช้กันดู